บ่ค่ะ
บ่บ่บ่ได้นะ
ได้ตัวใดค่ะปู่งวดนี้
ที่นี่ได้ได้ก็ได้ ได้ตามสูตรนั่นล่ะแล้วก็ได้มาตอนหลังมานี่ถ้าเจ้ามาถามยายาก็เลยเป็นก็เลยแบบปริศนาคือจังอันนั้นนะคือจังตอนตอนตะไลล่ะ
เจ๊แดงบ่ได้ตามเจ๊แดงบ่ได้ไปตามแม่ยังบ่ฮู้เด้ปู่
อืม
ยังบ่ฮู้เด้ว่าตัวใดอะ
เพิ่นก็เลยให้อันนั้นนะ เพิ่นก็เลยบอกเป็นปริศนาเด้
ค่ะพิจารณาว่างใดค่ะปู่
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ทุกงวดดอกมันสิยากเพิ่นว่า
อ๋อ
เลยให้งวดเว้นงวดเอาอะนะเป็นปริศนาเพิ่นว่าเลขเลขให้ไปซื้อวันอาทิตย์เด้อเพิ่นว่า
บ่ อืม
มันเด้งสิถือเพิ่นว่านะ
มื้อนี้วันอาทิตย์หมู่บ้านนี่ตัวเนาะปู่ก่อนนี่เนาะ
เมื่อวาน เออมันหลายมื้อละเพิ่นก็เพิ่นก็เลยบอกว่าไปซื้อวันอาทิตย์เด้อ
โอ้ ค่ะ
แต่วันอาทิตย์มันวันอาทิตย์ย้อนหลังมันบ่มีนะมีแต่ทางหน้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะเลยว่า
อืม
เป็นวันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดมันก็สิเลขยี่สองเจ็ดบ่นะ
อืม ไปซื้อวันอาทิตย์กับวันที่ยี่สิบเจ็ดตัวเนาะปู่เนาะ
มีตัวเดียวนะ จ้าจ้าเพิ่นว่ายามาเบิดทั้งสามคนนั่นนะ เบิดทั้งสามคนให้จะให้ไปซื้อเลขวันที่ยี่สิบเจ็ดได้ละวะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้อ้อมให้ไปซื้อเลขวันอาทิตย์เพิ่นว่าดอก
ให้ไปซื้อวันวันอาทิตย์
อันนั้น
วันอาทิตย์นี่ก็
จ้าวันอาทิตย์ก็มีแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดคนแล้วอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดบอกค่ะปู่
ก็เลยได้ซื้อยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ย่าเพิ่นอันนั้นเนาะยี่สิบเจ็ด
นะ
อืม เลข
ก็เลยก็เลยพากันไปซื้อสองเจ็ดกันละ
อืม สองเจ็ดบัดนี้อัน ย่าย่าอหย่างก่อคือปู่ฮะ
ยายาท่องเก่า
ย่า ย่าท่องกาวเนาะ
จ้า
อ๋อ ย่าทองกาว
ว่า พระเจ้าอยู่นั่นเนาะหาคน อยู่นี่มีคนถืออยู่ดอกสามคนว่าแต่ว่ายาก็มาสามคนนี่กันนะ
อ๋อ
ถามว่าสามคนที่มีคนถืออยู่สามคนวะแต่ปรากฏว่ามันนั่งอยู่นั่นหาคนนะ
อืมก็เลยสามหาอันบ่ค่ะ
ที่ก็ไปถือสามคนมัน
ก็เลยสามหาตัวหนึ่งเนาะปู่เนาะ สามหานี่ซื้อ
บ่บ่มีดอกเด้อเลยสามหาบ่มีดอก
เนาะซื้อบ่ได้
ฮะบ่
อันมันมี
บ่มีดอกเลขเลขบอล
บ่เลขบอลบ่คนคือซื้อหลายเด้ปู่
เลขบอลเลขลับ
คนคือซื้อหลาย
บ่อย่าไปซื้อเลย
ฮะ
อย่าไปซื้อต่อบ่ซื้อดอก
บ่ อืม
มันมามันนั่งกันหาคนนี้เลขที่ออก ติดติดถือเลขอยู่สามคนเด้อยาละวานะ
เอามันสิมีสามบ่ค่ะปู่บัดนี้ สามบ่
ยังว่าเนี่ยก็ก็ก็คิดว่าเลขน่าจะมีสามนะ
มี มีสามแต่ว่าบ่แม่นสามหาบ่ค่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
บ่
เลขสามหาเฮ็ดของอาตมามันเป็นเลขดับเลย
บ่
มันมีหนึ่งเก้ากับ
เดี๋ยว
ห้าสาม สามหนึ่งเจ็ดห้าเลขที่ตัว
ที่ ที่ดับบ่
เลขดับ เลขดับมีห้าสามหนึ่งเก้าเจ็ดห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งเก้า กับตัวใดปู่
เจ็ดห้า เจ็ดห้า
เอ้า เจ็ดห้าอีกบ่ เจ๊แดง
เจ็ดห้าสามหนึ่งที่ที่คู่นะ
สามหนึ่ง อ้าวเจ๊แดงซื้อสามหนึ่งกับเจ็ดห้าอยู่เด้
จ้ะ บ่มาดอก
บ่ว่าอันบ่
มาดอกก็เบาๆไว้ก็ได้เบาๆไว้นะ
อ๋อ อ่าเลขปูเลขปูตัวใดบัดนี้
โอเลขเอสูตรว่า
จ้า
พอวิ่งสามกับแปด
วิ่ง สามกับแปดค่ะ
จ้าจับคู่ไอ้แปดสองแปดสามแปดหก
แปดสอง แปดสาม แปดหก มักแปดหกนี่ปู
อ่าแล้วก็อีก แล้วก็แล้วก็
เนาะ
สามสองไปหมดแม่นแม่นบ่ สามสองสามหกสามเก้า
สามสอง สามหก สามเก้านี่คือเลขศูนย์เนาะปูหลาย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 ๆคนนี่
จ้า ครับ ครับนั่นละ จ้าแค่นั้นละเลขศูนย์มีสำนันมีหกตัวละหกคู่ละ
ผู้มั่นใจว่าสิมาตัวใด
ว่า บ่มักบ่มักศูนย์แล้วเลขเลขตัดอันออกมักมักแปดสาม
มักแปดสาม ซื้อบ่ได้ปู
จ้า
แต่เจ๊แดงมักแปดหก
โอ้ยอาตมา อาตมาซื้อตั้งแต่วันที่สิบเก้าเลย
มักแปดหกบนค่ะโอ้
ซื้อได้เยอะตั้งแต่แรกๆ แปดหกไปซื้อเลยซื้อที่แปดสามมาที่นี่เอจะว่าพวกฝันฟังบ่แม่นฝันหรอกเขาเจ้าฝันอยู่บ้านทานน้อยนะเขาเจ้าฝันว่าโอ้ฝันเห็นฝันเขาฝันเห็นอาตมานะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอาตมาส่วนเขาเจ้ามาเป็นทายกอยู่บ้านนี้แน่มัน
อืม
ว่าเขาว่ามาบ่ได้ดอก อ๋อ ถ้ามาบ่ได้ก็มาเป็นหมู่กันหมดนั่นนะ
ค่ะ
บัดปูเฒ่ามีปูเฒ่าอีกผู้หนึ่งว่าเอ้าจะเป็นหมู่กันยังไงอายุอายุร่วมกันแล้วมันสิเท่าไหร่เพิ่นว่านะ
อืม อืม
โอ้ยอายุถ้าอายุร่วมกันแล้วก็เป็นเจ็ดกับแปดสิบสามปีนี่ละว่าซั่นนะอาตมาว่า
อ๋อ
เป็นบอกจุก็
กะก็เลยมัก
ก็เลยว่าเอ้า จ้าอาตมาก็เลยอาตมาเลยว่าเอ้าประตูเจ้าคือฟันแม่นได้วะ เอ้าฟันแม่นได้ไดวะ บ่ฟันแม่นจะได้ ของผมซื้อแปดสามเลยว่า
อืมก็เลยเป็นที่มาว่ามักแปดสามเนาะ
ซื้อแปดสามไว้ร้อยตัว จ้า
แปดสองบ่มักบ่เจ๊แดงก็ซื้อไว้แน่อยู่ แปดสามซื้อบ่ได้อีหลีค่ะ แต่แปดหกนี่มักซื้อไว้แตะโดนแล้ว
เออ เออแปดหกแปดหกกันงามครับเนี่ยแปดหกแต่เพิ่นนี่ซื้อ
แม่น บัดนี้สามสองตรงกับเลขดังเนาะปูปูก็ฮู้อยู่เนาะว่าเลขดังเนาะ สาม
ผมผมบ่ซื้อเลย
บ่
ผมบ่ซื้อเลย
บ่ อ๋อ
สามสองสามหกสามเก้าไปซื้อเลยซื้อเลขสองซื้อเลขอยู่มีมีอยู่ ไป แปดสามกับสองเจ็ดนั่นล่ะโอ้แปดหกโอ้แม่นแปดสองแปดหกไปซื้อซื้อแปดสามเหมือนกันนะเออมีซื้อแปดสามกับสองเจ็ดนั่นล่ะ
อืมแปดสามกับสองเจ็ดเลขงานเนาะ
จ้ะ จ้ะ
สองเจ็ด
ก็เลย
ค่ะ
เมื่อเช้าเขาเจ้าฝเว้าว่าน้ำท่วมวัดบ่ใช่ไหม
อืม
ฟันมาขึ้นนี่
ไม่
เขาเจ้าเว้าสู่ฟังน้ำท่วมวัดนี่กลัวมันไหลเข้าในบ้านเบิดเลย
โอ้แสดงว่าเลข
ไหล
เลขเลขวัดนี่สิถือถือคน เนาะปู่เนาะ
ก็ยังว่าอยู่ยังว่าคือสิเป็นโรคเลขสองเจ็ดยาบ่นะ
เลข บอก สองเจ็ดบ่ได้ซื้อมั้งเจ๊แดงซื้อแต่หนึ่งเจ็ด ซื้อหนึ่งเจ็ดหลายดิเดี๋ยวนี้
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าว่าดับสองดับหกเพิ่นว่าเอ้า ย้อนเลขดับแล้วเจ๊แดงเลยบ่ถูกงวดก่อนนี่
อืม
<laughs> บ่ดับ
เขาว่าดับสองกับดับหกว่า
แม่นดับสองค่ะดับหกบางคนว่าเนาะแต่ว่างวดก่อนนี่ดับเจ็ดงวดก่อนโทรมาบอกเจ๊แดงดับเจ็ดบนดับเจ็ดล่างโอ้ยคันบ่ยังสั่นถือ
มันดับอยู่ เออมันแสดงว่า W เนาะ
เสียบ่ได้เสียบ่ได้ปู่
ยัง W โอ
เสียบ่ได้ดอ้ก
ย W เกิดเขาสื่อรถกันนะแต่ว่าเขาเจ้า W แต่ว่าเลขที่คู่ดับมันร้อยยังสื่อเนาะ เฮ็ดมามันเกือบเก่าเลยเขาสองปีบ่ออกจะเทื่อเด่น
อ๋อ สามหานี่เนาะ
แต่ว่าบ่ออกออกออกที่นึงออกเท่ากับออกที่มันออกมันดับเก่าเจ็ดมันออกเจ็ดเก่าเทื่อเดียวล่ะ
อืม ค่ะ
เมื่อที่ศาสตร์
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็ คืนๆไปคือว่าเบาๆไว้เนาะ บ่ออกดอก
เนาะ ห้าสามหนึ่งเก้าเจ็ดสามเอ้ยเจ็ดห้าแล้วก็สามหนึ่ง
จ้าจ้านี่ล่ะ
เจ๊แดงก็ซื้อสามหนึ่งกันสามสองเนาะเที่ยสามสองบ่ออกเที่ยมาสามหนึ่ง คือสามสามประมาณนี่แหละ
อืม อืมก็บ่ ก็ลองๆมันก็ได้เบาๆไว้ก็ได้เนาะ
พอสามสองมันดังแห้ง ค่ะ
เอ๊ะบ่ซื้อเลยไหม
ค่ะ เจ๊
อีกบ่ได้ซื้อซ้ำ
เจ๊แดงคิดว่ามันสิบ่ออกเนาะมันดังโพด คิดว่าเขาจะเอานี้นั่นแหละ
บ่ฮู้ว่าเลขดังหนนะ
ค่ะบ่
ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเลย
อ๋อบ่ได้เบิ่งโซเชียลเลยบ่ฮู้ว่ามันดัง
บ่ค่อยมีเวลาเลย บ่ จ้าบ่ฮู้เลยนะอีหลีนะเพราะว่ามันเพิ่งเฮ็ดงานมานี่ออกจากเฮ็ดงานปึ๊บก็ไปคุมสอบอยู่ไอ้คุมว่านะ
อ๋อคุ้มสอบหยังปู่
คุมสอบไอ้สอบบาลีคุมสอบซุ่มสอบบาลีน่ะผ่าสอบบาลี
อ๋ออืม อืม อ๋อสอบบาลี ครับปู่
บ่ได้หยุดมื้อนี้
อันเรียกปู่มีมีคำนวณมีหกคู่แค่นี้เนาะ
จ้ากับเลขยาสองเจ็ดเท่านั้นล่ะตัวเดียว
ค่ะค่ะ
ถ้าสิเอาสามตัวกับสามสองเจ็ดนั่นนะ
ค่ะ
ลองมือก็ได้แค่ห้าบาทสิบบาทร้อยไง
อืม อืมค่ะค่ะปู่
ลองมึงเลขสามตัวเนี่ยสามสองเจ็ดเนาะก็คือๆเลย
มันก็สิ สามสองเจ็ดบ่ปู่
จ้าโอ้ยมันบ่ได้เด้อโยมโยมแดงอาเจียมันสามสองมันอยู่ข้างหน้าเนาะแต่มันสิดังเนาะแม่นบ่ล่ะ
สาม ค่ะ แมน
เอาเอากลับดึงมาไว้กับสามสองเจ็ด
เอาเอา
อาจจะมันซื้ออยู่
บนบนหรือล่างค่ะปู่นี่วิ่งสามกับแปดบนหรือล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อทั้งบนล่างเนาะค่ะบนล่างเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
ล่องมือไหวสามสองเจ็ดอาตมาก็สี่แล้วเหรอ
ค่ะค่ะปู่ สาธุค่ะปู่
เลขสองเจ็ดบ่กลับเลยนะ
บอก
สองเจ็ดบ่กลับเลยเลย
แม่นมันก็ตรงสูตรเขาเจ้าให้มาอยู่สองเจ็ดเนาะ ตรงสูตร
บอกอาตมาซื้อบ่กลับจักตัวเลขื
อ มบอก
เลขตรงเลย
นี่แหละ <laughs> ปู่ว่าสัจจะอันนี้หยังปัญญาบารมีอีหยังความเชื่อสัจจะบารมี อืมปัญญา
โอ้เลข เลขเลขสองเจ็ดถ้าเบิ่งเด้อทำมันสองเจ็ดมามาตรงเป๊ะเลยเด้ บ่ต้องผิดเลย
บอกค่ะ
เออแต่แต่มันเลขตัวมากขึ้นมาตรงหมด
โอ้ย อ๋อนี่ มีของพ่อพรให้หกสองเจ็ดกับห้าสองเจ็ด สองเจ็ดตัวเดียวข้างบนนะ อืมแม่น
แล้วเลขง่ายส่วนมากที่เป็นเลขบนเลยส่วนมากเลยส่วนมากเลยนะที่เป็นเป็นมากเลขบนแล้วก็เป็นเป็นเลขบ่กลับนะ
บอก บอกค่ะ อ๋อแม่นแม่น
เลขอาตมาก็เลขมีความมั่นใจเลยเลขบ่เคยกลับเลยนะ
โอ้ย สิซื้อไว้กันนะสันผู้ใดว่าตัวใดมากเจ๊แดงซื้อเบิดโอ้ย ถูกนี่
นั่นละ
ถูกเป็นแสนว่าถึงทุน
เลยล่องล่องเลขสามตัวเอาสามตัวเลยไม่ได้สามสองเจ็ด
ค่ะค่ะค่ะ
นั่นละ
มันตรงกับกับ
บ่ต้องไปตัวมันดอกมันเบิดไหล
ค่ะตรงกับพ่อพรพอดีเพิ่นวิ่งสองบนได้ปู พ่อพรนะพ่อพรมันดุงนะเด่นเด่นที่สุดคือสอง้เจ็ดเพิ่น
เนี่ย โอ โอ้ยปูปูปูพ่อนดิ
พ่อพรพ่อพรมันดุง เป็นคนค่ะ บ่เป็นพระ
โอ้เป็นคน
ค่ะบ่เป็นพระเพิ่นจะเป็นเจ้าของสูตรคำนวณดังตัวระดับประเทศคุณ
อ๋อ
ค่ะ
อยู่บ้านดุงดิ
อยู่อั่นบ้านโนนสูงโคกสูงนี่แหละใกล้ๆอั่นทุ่งฝนนี่ล่ะ ใกล้กันกับทุ่งฝนแหม ทางลัดเขาออกจากทุ่งฝนก็
มันบอกไป
แม่นบ้านโนนสูง
อืม จ้ะ
ค่ะใกล้ๆบันโพล่ะ
ตะบูรู้จัก
เลยบันโพไปถ้าไปทางนั้น ถ้าเขาทางนี้ก็
เพราะต้องมันพูดแล้วแจ้งนี่วะ
จ้าถ้าถ้าถ้าไปทางทุ่งฝนก็เลี้ยวขวาเขาป่าอย่างเลยค่ะ ก็สิบ้านโคกสูงโนนสูงนี่ล่ะ
โอ้โห
ค่ะ
โอ้อยู่ไกลๆก็จะบูจักกันเนาะ
ถ้าไปทางดำนี่ก็สิแม่นเลี้ยวทางซ้ายมือก็สิบ้านโพบัดนี้ทางขวามือไปบ้านดุงก็เลยไปกิโลสองกิโลก็สิถึงบ้านโคกสูง
จ้ะ
ประมาณนี้ล่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้ากะกลับนมัสการกับพุทธสาธุค่ะ
อ่าอยู่ดีแห้งเจริญพรลำลำรวยเด้อ
สาธุสาธุค่ะสาธุสาธุค่ะ ค่ะ กับปูปูทงฝนมันกระโทษมา ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม น่ารุ่นอยู่จิจัดไว้อยู่ตรงกับเลขพ่อพ่อนเนาะผู้ใดว่ามาตัวใดก็ซื้อทุกโตทุกโต <laughs> เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยเป็นน้ำกันเอาเบิ่งตัวเลขก่อนกัน ท่านผู้ชม ปูเพิ่นก็ให้แนวทางมาวิ่งสามกับแปดบนล่างเป็นได้ทั้งแปดแปดสองแปดสามแปดหกสามสองสามหกสามเก้าออกในแม่รุ่น รุ่นตัวนี้ค่ะเจ๊แดง มื้อแลงรุ่นตัวนี้มื้ออื่นสามสองเนาะค่ะสองเจ็ดนี่ก็เลขยายาท่องเก่าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สามสองเจ็ดตรงกับหวยพ่อพรพอดีนี่ หวยพ่อพรเพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่สองเจ็ดอ่ะขอท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนค่ะท่านผู้ชมฝ่าวลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ